อันนี้จะเป็นงานนะครับผม เลี้ยงส่งท่านผู้พันนะครับผมที่ค่ายพระยอดเมืองขวางนะครับ บรรยากาศก็รื่นเริงนะครับ สวัสดีครับนี่มาจากไหนครับน้อง
มาจากนครค่ะ
ฮะ
มาจากมาจากเมืองนครค่ะ
เมืองนครอ๋อนี่เป็น เขาสั่งมาเป็นเซตเหรอ อ๋อน่ารักมากสาวเบียร์ช้างนะครับผม สาวเบียร์ช้าง ฮะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ไม่ไม่กล้าบอกชื่อเหรอ อยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน แนะนำหน่อย เป็นของบริษัทเหรอถ้าติดต่อล่ะติดต่อแบบอยากไปงานแต่งงานอะไรเงี้ย
อ๋อติดต่อต้องไป
ฮะ
อ่า ถ้า
แนะนำหน่อย
ถ้าเป็นแถวนครที่นครก็ เขาเรียกชุมชนดอนเมืองนะครับ
ชุมชนดอนเมือง
ครับ
อ๋อแถวนั้น
ครับจะมีครับ
ไม่มีซอยไม่มีอะไรเหรอ
จะมีหน่วยงานอยู่ครับเขาเรียกถนนราชทัณฑ์
อะไรนะ
อ่าเขาถนนราชทัณฑ์ครับ
ถนนราชทัณฑ์
ครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับโบกมือหน่อย
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ